เราจะช่วยรับแล้วเรา ทำอะไรครับเนี่ย
ขุดไส้เดือนครับ
ขุดไส้เดือนทำอะไรครับ
ไปใส่ปลากดข้างล่างครับ
ปลากดกินไส้เดือนเหรอครับ
ครับช่วงนี้ปลากดกินไส้เดือนครับ
ไอ้นกหวีดเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อเวลาผมลอยน้ำปุ๊บเวลาผมจมน้ำผมก็จะได้เป่าเขา ให้คนช่วยครับ
ใครจะมาช่วยอยู่คนเดียวเงี้ยฮะ
<laughs>
อันนั้นท่อไว้ทำอะไรฮะท่อเนี่ยท่อ
อ๋ออันนี้ดัดแปลงครับ
ดัดมันทำไมไว้ดูดเหรอ
ครับผม
เห็นแค่เนื้อปลาก็ หิวข้าวอยากแกล้มแล้วนะครับผม ก็โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีพี่ๆนาๆน้องๆวัยรุ่นที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่าน ยามบ่ายๆด้วยนะครับผมกราบสวัสดีครับ ก็จริงๆแล้วทริปนี้ก็ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมเพราะว่าไม่มีกล้องนะครับผม <laughs> ผมก็เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ลงใส่รถเรียบร้อยนะฮะพอถึงหมาย ลงจากรถ ก็เตรียมเบ็ดเตรียมขาตั้งเตรียมอุปกรณ์ตีกระสูบพร้อมบวกทุกอย่างแล้วนะครับผม พอเปิดรถมาเท่านั้นเลยครับ หากล้องไม่เจอนะครับผม ผมก็คิดในใจฮะยังไงก็หาไม่เจอนะฮะแต่ก็คิดในใจ สงสัยคงจะลืมเอามานะครับก็ถือว่าอ่ะไหนๆก็มาถึงหมายแล้วกลับไปเอากล้องก็ไม่ทันแล้วไกลด้วยครับผม กว่าจะมากว่าจะไปก็เลยถือว่าเป็นการมาลุยหมายแบบไม่ได้ถ่ายคลิป ตีปลากระสูบเอาสนุกสนุกมันๆ <laughs> นั่นแหละฮะ ก็คงเป็นอย่างนั้นนะฮะก็เลยไม่มีคลิปช็อตปลาอะไรเลยแต่ไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งครับผมประตู ข้างหลังนะฮะ เปิดไป เห็นกล้องมันแอบอยู่ข้างเบาะ ผมนี่เหวอเลยเงิบเลยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะ มันร่วงครับผม <laughs> พอเราวางเบาะพอเข้าโค้งเข้าอะไรกล้องมันสไลด์ลงไปแอบอยู่ข้าง ไอ้ <laughs> ข้างเบาะ เนี่ยนะอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ ผมละเซ็งเลย แต่ก็ถือว่าพอเราได้กล้องมาแล้ว ก็ได้จังหวะ นั่นแหละฮะเจอนาดำเจอ อะไรพอดีได้ให้ปลานาดำที่แกบอกไว้ว่าถ้าได้ปลาก็บอกแกด้วยนะเผื่อแกจะได้เอาไปฝากญาติต่างจังหวัดนะฮะ ก็เลยนั่นแหละได้ช็อต ถือโอกาสนี้ได้ถ่ายคลิปช่วงท้ายนิดนึงนะผม โอ้มีรูปรอด้วยทำอะไรครับเนี่ย
ขุดไส้เดือนครับ
ขุดไส้เดือนทำอะไรครับ
ไปใส่ปลากดข้างล่างครับ
ปลากดกินไส้เดือนเหรอครับ
ครับช่วงนี้ปลากดกินไส้เดือนครับ
เอาแล้วไม่กินไส้เดือนมันจะกินอะไรอีก ฮะ
ไม่กินแล้วกินแต่ไส้เดือนอย่างเดียวปลากด
ใช่อ่ะ
ครับ
อันนี้นกหวีดเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อเวลาผมลอยน้ำปุ๊บเวลาผมจมน้ำผมก็จะได้เป่าเขา ให้คนช่วยครับ
ใครจะมาช่วยอยู่คนเดียวเงี้ยฮะ
เอาทำในน้ำจะกินเหรอ เอาในน้ำจะได้กินไหม
ครับ
แล้วเบ็ดนี่เอาไว้ ตกปลาอะไรครับเนี่ยเบ็ดเนี่ย
ไปตกปลากดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อละ
อันนี้นี่เหยื่ออะไรครับเนี่ยเอาไว้ตีอะไรครับเนี่ย
ใส่ ตีปลาสูบครับ
โอ้อันนั้นท่อไว้ทำอะไรนะท่อเนี่ยท่อ
อ๋ออันนี้ดัดแปลงครับ
ดัดมันทำไมไว้ดูดเหรอ
ครับผม
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เนี่ยนะพี่เสกสายลุยอะกับคันแรงอะนาดำก็พยายามลอบมานะได้ของใหญ่ครับผม
ยังไม่พอส่งทำมันได้สัก10 ตัวเลยพอส่งเลย
10 ตัวเหรอ
ใช่มีไหม
ดำบอก10 ตัวเนี่ย
ก็2 ตัวเอง
2 ตัวเอง ยังไม่เปิดฟ้าด้วยครับ10 ตัว
เปิด
ดำบอก ไม่พอ ส่งบ้านต้อง10 ตัว ตัวเดียวพอไหมเนี่ย ฮะ ตัวเดียวพอไหมเนี่ยหมายถึงส่งอ่ะ เราจะช่วยรับแล้วเอา จัด อาจจะเหลือตัวหนึ่ง หนักไหมเนี่ย
นะ โอ
โอ้โหหนักจริง
โอ้ยอย่างนี้ส่งได้เลย
ส่งไปเลยใช่ไหม
อย่างนี้ได้โอเค
เราจะทำการแลกกันนะฮะระหว่าง ปลาบูใหญ่1 ตัวนะผม กับปลากระสูบ
พวงใหญ่
พวงใหญ่นะฮะ ทั้งหมด11 ตัวนะผมปลากระสูบแต่ผมจะเอาตัวหนึ่งนะฮะเพื่อไปทำเมนูคู่กับปลาบูนะฮะ10 ตัวที่เหลือก็จัดให้นาดำหมดเลยนะผม ก็ไม่รู้ว่าใครจะคุ้มหรือขาดทุนนะผม เห็นแค่เนื้อปลาก็ หิวข้าวอยากแกล้มแล้วนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ ผักเราเน้นๆนะฮะ กับอันนี้ น้ำจิ้มสูตรเด็ดฮะ ก่อนอื่นเลยนะผมจะขออนุญาต นึ่งผักไปก่อนนะผมแค่ผักของเราก็ล้นๆแล้วนะครับนะนี่ต้องใช้2ชั้นนะฮะ <laughs> ชั้นเดียวไม่พอนะผมถ้าเราชอบกินผักนะฮะ กินผักจวดๆนะฮะ มีอะไรที่เราซื้อมาอยากกิน <laughs> แค่ผักนึ่งของเราก็โคตรหอมแล้วนะครับนะสุดยอดเลยนะครับดูอันข้างล่างด้วยฮะ เนี่ย ยอดฮะ พริกสดหอมแดงกระเทียมนะครับผมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรานะครับ รากผักชีหอมๆนะครับผม จัดไปก่อนเลยนะ เพื่อความ เข้มข้น รวม จะปิดฝาได้ไหมเนาะเนี่ย เอาไงดี งานเข้าแล้วสิ เอา ปิดฝาไม่ได้ครับผมไม่สนิท ห่างตั้ง 3-4 เซนนะผม ถ้าไม่สนิท ปลาไม่สุกง่ายๆแน่ครับผมแบบนี้เอาไงดีตัดปลาครึ่งหนึ่งแล้วครับ หรือว่ายังไงแบบนี้จะคือไหม ก็ยังพอสนิทดีอยู่เนาะ ว่ะ เขาท่าว่ะ ส่วนอันนี้รูนี้เราก็ปิดยังไง ว่ะ ออกแบบมาดีอยู่นั่นเนี่ย โอเคนะผมมัดครั้งเดียวพอฮะกันมันลื่นร่วงฮะ <laughs> เดี๋ยวได้แตกนะผม แค่ไม่ให้มัน ไหลลง น้ำตาลฮะ ของนัวผมหมดพอดีเลยครับผม ลองเทสไปก่อน3ลูกครับผมไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือเปล่านะกับน้ำปลานะผม รวดเข้าไปนะฮะ เปรี้ยวเค็มหวานนะครับนะก็ แล้วแต่เราชอบเลยครับผมสูตรนี้นะ แต่เน้นคลุกคลิกคลุกคลิกนะฮะ อร่อยแน่นอนนะผมแค่นี้ก็จิ้มผักแก้มเบียร์เย็นๆได้แล้วนะผมเนี่ย ว่าปลาจะสุกนะฮะ <laughs> เพราะตัวมันใหญ่ครับผมต้องรอกันนิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะคลุกคลิกคลุกคลิก แบบนี้แหละที่ต้องการ เผ็ดซีดซาดสะใจแน่นอนฮะ <laughs> ปลาตัวใหญ่มันสุกนาน จะได้เผ็ดๆมันใส่เบียร์อร่อยๆหน่อย ข้าวโพดก็หวาน โอ้ สุดครับผมนี่ฮะ สุกแล้วนะผม ดู ขาววุบเลยครับผมเนี่ยอันนี้ก็แบบ นึกว่าจะไม่สุกให้นะฮะ แต่ก็สุกนะผม หอมๆนะครับ เราก็ยกมากินทั้งหม้อเลยเนาะ จะได้ไม่ต้อง <laughs> คลุกคลิกคลุกคลิกนะผมสำหรับน้ำจิ้มเรานะฮะ ยอดเลยนะผม <laughs> ซีดเลยนะครับนะ เนี่ยเลยฮะ ตัวเด็ดของงานนี้ครับผมสุดยอดนะถ้าไม่ได้ตัวนี้ทุกอย่างจะไม่อร่อยครับผมกินแค่กับข้าวก็อร่อยแล้วนะผมกับสูตรเด็ด แกล้มผักก็ อยู่ได้แล้วนะผมไม่ต้องกินปลาก็ได้นะผมเพราะว่าปลาก็แจกเขาหมดนะผม <laughs> เนี่ยผมผักเรา ผมชอบกินผักด้วยแหละ ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากมายนะผมเวลาเราทำกินจริงๆนะฮะ จัดเต็มกว่านี้อีกครับผมแต่ตอนทำคลิปก็ เอาเท่าที่วางโต๊ะได้ครับผมมันจะดูเข้ากล้องครับผมส่วน ตัวเด็กของเรานะ นะดู มีไข่กระสูบด้วยครับผม เบ้งๆนะครับผมเนื้อกำลังฉ่ำๆนิ่มๆเลยนะ โอ้โห เกือบ3 โลเนี่ย อาจจะดูแบบว่า2 ตัวทำไมไม่ทำกินตัวเดียว กระสูบก็อยากกินปลาบูก็อยากกินแต่ก็กินไม่หมดหรอกครับ เก็บไว้กินมื้อต่อไปนะผมส่วนผักอันนี้ก็ สิทสาแกล้มสดฮะ <laughs> โอเคครับนะมา จุดจวดกินข้าวเย็นกันครับผม รอบหน้าจะตั้งใจ เก็บกล้องให้ดีกว่านี้นะผมเพื่อที่จะได้ ถ่ายช็อตได้ปลาด้วยนะผมแต่ก็ ดูไปหลายคลิปแล้วเนาะไอช็อตตีปลากระสูบน่าจะเบื่อตอนตีแล้วมั้งครับ เรามาจัดแบบนี้จวดกันเลยดีกว่าตัดตอนเลยนะผม อันไหนก่อนดีเนาะ น่ากินไปหมดหรือจะเอาตัวนี้ test ก่อนฮะ ไข่ปลากระสูบ ตัวไหนก็แซ่บไปหมดแล้วครับวันนี้ กับน้ำจิ้มคลุกคลิกของเรานะฮะ คลุกคลิกคลุกคลิกไม่เค็มมากพอดีพอดี <laughs> เทสไปก่อนเลยฮะ สุดยอดคำบรรยายครับ เวลากินของอร่อยๆมันจะมีความสุขครับผม ยิ่งเราเหนื่อยๆมาด้วยครับ หมดเบียร์หลายขวดเลยครับผม <laughs> ส่วนปลากระสูบไซส์ใหญ่ๆงี้ มันก็มีก้างอะไรครับผมแต่ก้างมันใหญ่แกะออกง่ายครับผม ลาบก็เด็ดนะฮะแต่ก็กินบ่อยแล้วนะผมแต่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปสักทีนะแต่ปลากระสูบ เนื้อสดๆมันจะแน่นๆแบบ มันมีก้างจริงแต่ค่อยๆเอาออกแต่เนื้อมันนี่สุดยอดนะแต่ถ้าลาบก็อร่อยนะอร่อยแต่เครื่องปรุงครับผม อย่างเงี้ยปิ้งย่าง นึ่งเงี้ยแหละมันจะได้รสชาติเนื้อมันจริงๆแล้วมาตัดกับน้ำจิ้มแบบ อย่างนี้ สุดยอด แต่ปลาบูเนี่ยฮะ เทสปลาบูก่อนเลยนะว่าเราใส่รสดีไปมากน้อยหรือเปล่านะลองแบบสดเลยฮะ ใครโทรมาวะ มีแต่ของแซ่บๆเลยนะวันนี้เรา วางไว้นี่ก่อน เนี่ยของเด็ด ยอดนะ ยังไม่ใส่ข้าวนะผม ยังไม่หิวข้าวนะ โคตรสุดน้ำจิ้มนี้ครับแบบนี้แบบธรรมดาธรรมดาบ้านๆแต่ มันตัดกับปลาสดๆแบบ ไม่รู้จะ อธิบายยังไงนะแต่ก็แล้วแต่เราชอบด้วยเนาะเรื่องพวก น้ำจิ้มพวกอะไรเงี้ยฮะ ไข่ปลาสุก มันอร่อยเงี้ยเวลานึ่งข้าวโพดกินกับพวกปลานึ่งน้ำจิ้ม แบบที่เราชอบ ข้าวโพดหวานๆนะครับ รู้เรื่องครับผม ลอง เนื้อปลากระสูบบ้างอะ เนี่ย เนื้อปลากระสูบมันก็จะมีก้างฮะ เราก็ค่อยๆดึงออกครับผม ก้างตัววายเลยฮะ เนี่ยแหละมันเป็นพวกเมนูคนเมาครับผมค่อยๆ <laughs> กินนะฮะกินทีเดียวไม่ได้นะผมเดี๋ยวหมดนะฮะต้องค่อยๆนะ ดังนั้นแล้วมันเหมาะมากครับ แต่ถ้าปลากดปลาบูปลาช่อนอะไรเงี้ยมันกินแบบกินไวได้ครับผมมันก็จะหมดไวนะผม แต่ปลากระสูบไปทำลาบก็หมดไวนะครับผมแป๊บเดียวแล้วนะผมกลับหมดแล้วหาคนกินไม่เจอเลยครับผม ใส่รสดีพอดีพอดีเนื้อหวานๆนะผมปลากระสูบแบบ เนี่ยฮะ มันก็ประมาณเนี้ยผม น้ำไหลแบบ สุดยอดนะ มะเขือลวกนี่ไง โคตรสุด หวานหวานมะเขือลวกเข้ากัน เขือ ไข่เอาแค่ครึ่งพอครับผมค่อยๆกินนะผมกินเยอะไม่ดีครับผม มันหมดไว ยอด หวาน หวานทั้งมะเขือ มันพาให้เนื้อปลาแบบอร่อยครับผมมะเขือพวกผักลวกอ่ะมันหวานครับ ปลานึ่งก็อร่อยเลย ชอบแบบนี้ด้วย ถั่วแอนเนื้อปลาบู นี่แหละเขาเรียกไม่มีก้าง สุดๆ ต้องนึ่งลวกจิ้มอย่างนี้นะฮะปลาบูสุดยอด มันจะได้อรรถรสมากครับผมพริกเป็นชิ้นๆหอมแดงเป็นชิ้นๆ มันจะเด็ดมากนะครับ ตามด้วยอัน ซื้อๆช่องมา โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆน้าๆน้องๆวัยรุ่นที่มีใจรักในเกมรักการตกปลาทุกท่านมากด้วยนะผม สำหรับกำลังใจที่ติดตามและรับชมคลิปช่องงัดวังโดยตลอดเลยนะผม สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอขอบคุณมากนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดีครับ <laughs> เมานิดหนึ่งครับผม <laughs> โอ้เหมือนตึ๊บเลย <laughs> คลุกข้าวให้ลูกพี่ครับผมเนื้อปลากระสูบสดๆต้องแกะก้างให้ลูกพี่ด้วย แล้ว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  อะไร เนี่ย หลอกหลอกหลอก รอแป๊บ เดี๋ยวใส่ถาดให้กิน <laughs> เออรู้แล้ว แป๊บหนึ่งสิ แล้ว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  แล้ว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 